สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำความรู้จัก term CPT Carriage Paid To term นี้เป็นกลุ่ม C ใช่ไหม ถ้ากลุ่ม C ความรับผิดชอบมันจะครึ่งๆสำหรับเรากับผู้ขาย แต่ว่ามันก็ไม่ครึ่งซะทีเดียว เทอมนี้มันจะมีบางจุดที่แตกต่าง คือคนขายเขาจะเดินพิธีการศุลกากรขาออกมาให้ เราเป็นคนเดินพิธีการศุลกากรขาเข้าประเทศเราเอง แล้วมันมีเรื่องค่าใช้จ่ายค่าขนส่งระหว่างประเทศ ถ้าเป็น term C ที่ C ขึ้นต้นนะ คนขายเขาจะจ่ายค่า freight ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง แต่เราจะต้องรับความเสี่ยงในตัวสินค้า ตั้งแต่คนขายส่งมอบสินค้าให้กับ freight forwarder แล้ว ถ้าใน Incoterm เขาจะเขียนว่าคนที่รับมอบสินค้าจะเป็นผู้รับขนส่งใช่ไหม ครูจะบอกว่าคนรับขนส่งก็คือ freight forwarder นั่นแหละ เขาจะพูดกว้างๆไว้ เพราะว่าในเทอมนี้มันใช้ได้ทุกโหมดการส่งของ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางแอร์ทางบกมันใช้เทอมนี้ได้ freight forwarder เจ้าเนี้ยคนขายเขาจะเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เรา เพราะว่าเขาเป็นคนจ่าย freight นี่เขาก็ต้องเลือกเจ้าที่มันถูกที่สุดที่มันตอบโจทย์เขาที่สุดแต่ว่าความเสี่ยงในตัวสินค้ากรรมสิทธิ์ในการโอนให้กับเรามันสิ้นสุดแค่ที่เขาเอาของส่งให้กับ freight forwarder ที่อยู่ที่ต้นทางครูจะอธิบายให้เห็นภาพชัดง่ายๆ เขาเอาของจากบริษัทเขามาส่งให้ที่ freight forwarder ที่ต้นทางเขา ซึ่งต้นทางเขามันคือ port A แต่มันจะมี port B อีก port นึงที่มันเป็น port ที่รอเพื่อการขนส่งระหว่างประเทศ คือจาก port B จะต้องขนส่งมาให้อีก port นึงที่อยู่ปลายทาง อย่างสมมติ port เราปลายทางมันเป็นสุวรรณภูมิสมมตินะ ของตัวจาก port B เนี่ยมันจะต้องขนส่งมาสุวรรณภูมิ แต่ระหว่างไอ้ตรงที่ port A กับ port B เนี่ยมันจะต้องมีคนรับขนส่งกันด้วย ไอ้ระหว่างเนี้ยคนที่เป็น freight forwarder ที่รอรับของที่ port A คนเนี้ยไอ้ตรงนี้แหละความรับผิดชอบความเสี่ยงในตัวสินค้ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงจุด A แล้วนะ ไม่ใช่มาเกิดขึ้นตรงจุด B นะ เกิดขึ้นตั้งแต่จุด A แล้ว เราต้องรับผิดชอบในตัวสินค้าตั้งแต่จุด A แต่แค่ว่าค่าใช้จ่ายอะเราไม่ต้องจ่ายตั้งแต่จุด A จนถึงสุวรรณภูมิเราไม่ต้องจ่าย เพราะเขาเป็นคนจ่ายค่า freight ค่าขนส่งระหว่างประเทศ แต่แค่ว่ากรรมสิทธิ์ของตัวสินค้ามันเกิดขึ้นที่จุด A แล้ว ดังนั้นถ้าเลือกใช้เทอมเนี้ยต้องดูดีๆ กรรมสิทธิ์ของตัวสินค้ากับค่าใช้จ่ายมันคนละส่วนกันนะ ไม่เกี่ยวกัน ถ้าเป็น term C ที่เป็นกลุ่ม C อ่ะค่า freight คนขายเขาจะจ่ายให้เราจนถึงปลายทาง แต่ว่าถ้าเป็นความรับผิดชอบในตัวสินค้า เราก็รับ ความเสี่ยงณตรงจุดแรกที่เขาส่งให้กับ freight forwarder หรือคนรับขนส่งคนแรกตรงนั้นเราต้องรับความเสี่ยงต่อ เทอมนี้ครูก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ครูรู้ความหมายมัน เพราะว่าเทอมที่ครูเลือกใช้ที่มันเป็น CIF FOB อะไรพวกนี้มันก็คล้ายๆกัน ถ้าครูเข้าใจในเทอมพวกนั้นเทอมอื่นมันก็ไม่ยาก มันก็ไปในทิศทางเดียวกัน ครูเคยทำจุดนี้มาก็เลยอธิบายให้คุณเห็นภาพชัด แต่ครูบอกว่าเทอมเนี้ยครูไม่เคยใช้แค่นั้นเอง เทอมแต่ละเทอมที่เขาเซตกันขึ้นมาที่มี 11 เทอมตอนนี้มันก็ครอบคลุมหลาย ๆ ประเทศ เพราะแต่ละประเทศการขนส่งก็ไม่เหมือนกัน มันมีหลายจุดหลายทอดที่จะส่งมอบให้กัน มันก็เลยต้องมีหลายเทอมมาให้เลือกใช้ เขาก็เลยไม่ได้เซตมาแค่เทอม2เทอมที่เราคุ้นชินกัน ดังนั้นครูก็เลยจะอธิบายให้คุณฟังให้เข้าใจง่าย ๆ ในแต่ละเทอมเนาะ เผื่อได้ไปเจอก็จะได้ อ๋อ โอเค ครูธัญญาเคยอธิบายให้ฟัง ยังไงก็พัฒนาตัวเองเยอะๆนะคะ อย่างที่ครูบอกเสมอ คนเก่งเงินไม่ไปไหนเข้าหาคนเก่งเสมอ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้จากใจ Kruthanya ค่ะ